เช้าวันที่หนึ่งนะคะ วันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบสามทุกคน เรากิน เอ่อ เราจะกินข้าวนะคะ ข้าวที่ต้มกับนมอะค่ะ นี่ พี่ขุนทำไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่นมลงไปเพิ่มนะคะ ทุกคน ต้มกับนมแล้ว แต่เวลาจะทานก็ใส่นมลงไป แล้วก็ไอโรยน้ำตาลทรายขาวนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผงอบเชยค่ะ พี่ขุนนั้นก็นำไปก่อนแล้ว <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> พากันเหนื่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ ต้องอยู่รอ รอดูเขาจุดพลุเนาะ นอนดึกเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ <laughs> ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ เอ่อ มกราคม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายใช่ไหมทุกคน ปีเสือผ่านไปแล้วนะคะ ปีเสือผ่านไปแล้ว ตอนนี้เป็นปีกระต่าย ก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆสำหรับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ทำมาค้าขาย ทำกิจการงานใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวันเลยนะคะ โอเค ทุกคนจ๋า ขออนุญาตทานข้าวต้มร้อนๆ <laughs> ไอโพสต์ข้อความลงไปใน เอ่อ YouTube นั่นแหละ หนึ่งโพสต์นะคะ คือไออะตื่นมาปวดหัวมาก เหมือนคนแฮงก์อะ ทั้งที่ไออะกินไวน์แก้วที่สามเนี่ยกินไม่หมดนะ พี่ขุนได้เททิ้ง คือไอไอปวดหัวแล้วไอก็นอนหลับไปกับโซฟาเลย แล้วคราวนี้ก็คุยกันว่าจะรอจนแบบเขาจุดพลุ ไอก็หลับไปจริงๆ หลับไปแบบหลับสนิทเลย ไอยังได้ยิน ได้ ได้ ได้ยินเสียงตัวเองกรนตอนแรกๆนะคะ เสร็จแล้วก็หลับไปเลยไม่รู้สึกตัว จนพี่ขุนปลุกบอกว่าเนี่ยเขาเริ่มจุดพลุจุดพลุแล้วไอตื่นขึ้นมาอีกห้านาทีเที่ยงคืนนะคะ ก็รีบจับโทรศัพท์ออกไปแล้วก็ <laughs> ไปเปิดประตูออกไปถ่ายถ่ายคลิปตอนเขาจุดพลุขึ้นฟ้า เออสวยดีนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ เดินลงไปดูพลุกัน เดินลงไป แต่ว่าพวกไอ้อยู่หลังริมไง เดิน เดินออกไปยืนตรงนอกชานก็เห็น อืม อร่อยมากเลยพี่ขุน
Mm. Det var inte perfekt faktiskt. Jag är inte riktigt nöjd.
โอ้
Vad ska vi göra? Städa?
ไหน
Vad vill du göra då? Det är inget roligt väder.
ฝนก็ตกทุกคนฟ้ามืดครึ้ม ไอบอกพี่ขุนแล้วว่าวันวันที่หนึ่งอาจจะไม่ทำความสะอาดไม่ทำอะไร ไม่ทำงานบ้านอะ <laughs> ขอพักจากงานบ้านหนึ่งวัน เมื่อวานตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่า แล้วก็หลังจากดื่มกาแฟกาแฟเสร็จใช่ไหมอันนี้พูดถึงวันที่สามสิบเอ็ดคือเมื่อวาน ก็เลยแบบ จะทำอาหารเกาหลีไปฝากย่าจับแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณย่าน่ะแบ่งไว้นิดนึง เพราะแกไม่เคยไม่เคยทานน่ะทุกคน ย่าไม่เคยทานก็คงจะกลัวพวก ที่เป็น ส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆ แกกลัวแกปวดท้อง ย่าเขาจะแบบ ค่อนข้างที่จะท้องไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยลำไส้ไม่ดี แต่คุณย่ากลัวเสียน้ำใจก็แบ่งไว้นิดหน่อย ไอรู้แล้วว่าไอจะทำอะไรทุกคนดู ไอจะ โชว์ของขวัญปีใหม่ที่ไอได้นะคะ <laughs> โดยเฉพาะของที่ได้จากคุณย่านะคะ มันเป็นของเก่าที่คุณย่าได้รับมาตกทอดมา แล้วคุณย่าก็เอามาห่อเป็นของขวัญให้ลูกๆทุกคนอย่างเงี้ย แล้วไอก็เป็นลูกสะใภ้ก็ได้มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ เอ่อ มันก็เหมือนถูกจริตไอนะ ไอก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ ของขวัญปีนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ แต่ว่าคือแบบเหมือนให้กันเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นไอขอเติมปากนิดนึง ไอเพิ่งจะทาลิป ไอเพิ่งทาลิปตัวนี้ไปอ่ะนะคะ มันไอซื้อที่ร้านขายยาที่สวีเดนเนี่ยแหละ ซื้อมาสองปีแล้วใช้ไม่หมดสักทีอ่ะทุกคน มันผสมไอ้นี่ด้วยนะคะวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะบำรุงปาก แต่ไม่ค่อยได้ทา ไอเป็นคนที่ไม่ค่อยทาลิปสติกนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อย่างเวลาไปทำงานไอจะทาแค่ลิปมันลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ไม่ทาเลย แล้วอยู่ที่นี่มันต้องทาลิปมันลิปกลอสบ่อยๆ ระหว่างวันด้วย เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวแล้วก็แห้งนะคะ แบบเป็นเป็นไม่ค่อยห่วงสวยอะทุกคนเข้าใจไหมเออ นั่นแหละ ทาทาครั้งเดียวตอนเช้าแล้วก็ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่เคยจับลิปมันขึ้นมาทา แต่ว่าอย่าง ฝรั่งหลายๆคนหรือแม้กระทั่งผู้ชายอะทุกคนเขาจะพกลิปมันติดกระเป๋าไว้นะคะ เขาก็หยิบลิปขึ้นมาทาทาทาโดยแบบ โดยไม่มีความเคอะเขินนะเออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวจะทาตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ อี ทู ดี นะไอชอบมากเลยเนื้อเขาเนียนมากเลยอะนะคะ ซื้อมาหลายปีแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่ อืม เห็นไหม ยังไง มาค่ะทุกคน ไอมานั่งใต้ต้นไม้ของไอนะคะ นี่ใต้ต้นส้มแสนรักที่ไม่รู้ว่าปีนี้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้คือใบร่วง <laughs> ใบร่วงเยอะมากทุกคนนะคะ ของขวัญที่จะเปิดให้ทุกคนดูเนี่ย อย่างตัวนี้ไอเคยเปิดให้ดูแล้ว ตัวนี้มันจะเป็น ของของร้านโอเรียนที่เขาให้เป็นของขวัญสำหรับลูกค้าที่ไปซื้อของนะคะ ส่วนครีมของลังโคมตัวนี้ไอเคยเปิดให้ทุกคนดูแล้วนะคะ นี่คือไอซื้อให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ของขวัญจากโอเรียนมา แล้วก็กาแฟที่ไอก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองเช่นกัน แล้วก็แบ่งให้คุณย่าไปด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ ตัวนี้นะคะเป็นของขวัญที่เอ่อ ไอซื้อให้ตัวเองอีกเหมือนกัน แต่ทำไมถึงห่ออยาก อยากให้มันดูดี นะคะ ตัวนี้คือมันเป็นเครื่องปรุงค่ะนะคะเครื่องปรุงมีทั้งบาร์บีคิวแบบเกาหลีนะคะสำหรับทำบุ๊ก Brooklyn Burger นะคะ แล้วก็เป็น Spicy Dream Street Food นะคะ Chicken Asia French Fry แล้วก็อะไรเนี่ย Pulled Pulled Pork นะคะ ก็ เดี๋ยวไอจะเปิดให้ทุกคนดูว่าเครื่องปรุงตัวนี้มันเป็นยังไง นี่ เป็นเครื่องเทศเครื่องปรุงนะคะ ขวดที่สองทุกคนมันดึงไม่ออกจริงๆอ่ะ ขวดที่สองเป็นเครื่องปรุงสำหรับทำเฟรนช์ฟรายนะคะ ทำไมสีมันคล้ายๆกันแล้วทุกคนโดนหลอกหรือเปล่า ขวดที่สาม ขวดที่สามเป็น Chicken Asia เนี่ยค่ะ ทุกคนไอให้ดูสี มีความใกล้เคียงกันมากเลย มีกี่ขวด มีหกขวด ห้าขวด ตัวนี้เป็น pulled pulled pork นะคะ pulled pork อ่านไม่ออก อ่านไม่ถูก เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอันสุดท้าย มีห้าขวดค่ะ ตัวนี้เป็นบาร์บีคิวแบบเกาหลีนะคะ นี่ตึง ได้ทั้งหมดห้าขวดค่ะ เครื่องปรุงใช้ไปเป็นปีก็ไม่หมด <laughs> นะคะ หมดแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไอซื้อให้ตัวเองนะคะ ก็จะเป็นที่เป็น Active Set Black นะคะ สำหรับมันจะเป็นเสื้อที่เอาไว้ใส่ แนบตัวนะคะ กรณีหน้าหนาวที่เราแบบ ออกไปข้างนอกเงี้ยจริงไอมี มีสองชุดแล้วนะคะ ชุดหนึ่งเป็นทอด้วยขนสัตว์อีกชุดหนึ่งเป็น เป็นผ้า เป็นผ้าไนลอนหรือผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งไอเอาไซส์ S มาขนาดไซส์ S ยังใหญ่เลยอะทุกคน <laughs> นะคะ ตัวนี้มันไม่น่าเป็น cotton เปล่าดูสัมผัสแล้วไม่น่าจะเป็น cotton นะคะ เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะทุกคนเป็นเป็นเป็นเนื้อผ้าที่ทำจากรีไซเคิลด้วยนะคะ คิดว่ามันใหญ่มากแต่ว่าถ้าใส่ดูแล้วอาจจะฟิตพอดีนะคะ ตอนนี้เราใส่ไว้ข้างใต้ กางเกงยีนใต้เสื้อ เสื้อกันหนาวอะไรอีกทีหนึ่งนะคะ พวกนี้มันจะแนบเนื้อแล้วมันก็จะให้ความให้ร่างกายเราอะเก็บความอบอุ่นได้นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าไซส์ S ทำไมมันใหญ่มากอะทุกคนใหญ่มากๆเลย คิดว่านะคะ แล้วก็ แขนขายาวมากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองสวมดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีก็คืนไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันซื้อตั้งแต่ เกินเกินเกินกว่าจะเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคนซื้อนานแล้วนะคะ ประมาณเกือบเกือบเดือน เออ Anders du hade lånat min um, jul julkappa som du gav mig. Den armband. Kan jag ta den?
Ja, ja.
พี่ขุนเขาซื้ออะไรให้อย่างหนึ่งตัวนี้นะคะ ไอได้ของขวัญมาจากบริษัทอ่าตัวนี้มันมันเป็นการแบบว่าเขาจะจับเหมือนเป็นจับฉลากทุกวันนะคะ แล้วเขาก็ประกาศเสียงตามสายนะคะ ประกาศเสียงตามสายมา ปรากฏว่า หลังจากทำงานมา หก ปี ปีนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็คือเขาจับฉลากขึ้นมาได้ไอได้อะค่ะ ทุกคนเขาประกาศวันนั้นเป็นวันอาทิตย์แล้วไอไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เป็นวันหยุดของไอพอดีนะคะมีเพื่อนเขาแชทมาบอกว่าไอกี้เธอได้ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะจับฉลากขึ้นมาวันละคนอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นอยู่ดีเขาประกาศชื่อนะคะปิยลักษณ์อิลิกสัน แล้วไอก็ไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะนั่นแหละ ไอคิดว่าน่าจะเป็นลูกอมค่ะทุกคน เป็นลูกอม คิดว่านะ โอ้ยเดี๋ยว เอากรรไกรของมันไม่ได้ ของมันไม่ได้แบบมีราคาอะไรนะ แต่ดีใจอะเพราะว่า จับฉลากทีไรไม่เคยเจอชื่อเราไม่เคยโชคดี แต่ปีนี้ได้กับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเป็นตัวแทนของแผนกนะคะ หลายคนที่เขาทำงานในวันนั้นอ่ะเขาก็มาบอกไอ้ว่า โหรอทุกวันรอฟังว่าจะมีจากแผนกเราไม่ได้รางวัลอะไรเงี้ยนี่เธอเป็นคนแรกนะที่ได้ได้อะไรเหรอไอ้บอกไอ้ยังไม่ได้แกะนะคะ ได้ลูกอมเห็นไหมว่าแล้วมันต้องเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมของอีเกียนี่แหละทุกคนขนมนะคะ ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ <laughs> ได้ละลูกอมตัวนี้นะคะ มีแต่น้ำตาลทุกคนดู <laughs> นี่เดี๋ยวไอจะเอาไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพราะว่าที่บ้านน่ะ ขนมแบบนี้เราไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นะคะ มันมันหวานน้ำตาลเยอะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นขนมต่างๆนะคะ ที่มีขายในอีเกียนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความทอฟฟี่อยู่ข้างในเป็นไส้ค่ะ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นมีถั่วอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ไอชอบนะคะ ตัวนี้ไออาจจะกินเอง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ไอชอบที่สุดเลยนะคะ ลูกอมสวีเดนนะ <laughs> เอาเก็บไว้ในถุง โอ้ยทุกคน ได้ของหวานมาเป็นของขวัญดีใจ ช่วงนี้กินแต่ขนมหวานนะคะ กินลูกอม กินช็อกโกแลต กินขนมหวาน ที่บริษัทก็มีกระจัดกระจายไปทุกซอกทุกมุมนะคะ เดินไปตรงไหนก็จะมีซ่อนๆไว้อะอยู่ตามลิ้นชักในแผนกขายก็เปิดออกมาก็เจอขนมเจออะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้าที่เขาแบบเอามาแจกอย่างเงี้ยก็แอบเก็บไว้ในลิ้นชักก็เวลาทำงานเหนื่อยๆนะคะแอบหยิบใส่ปากอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบกินแต่ขนมอะแล้วเวลาไปทำงานแคชเชียร์เดินเข้าไปในออฟฟิศมันก็จะมีแบบบนโต๊ะที่แบบเป็นโต๊ะรวมอะทุกคนเขาก็จะมีคนแบบเอาเอาขนมเอาอะไรมาวางแล้วไอ้ก็เคยซื้อช็อกโกแลตของลินใช่ไหมคะหนึ่งกล่องไปวางไว้อย่างเงี้ยก็เขียนป้ายบอกทุกคนว่า Varsågod อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ให้ทุกคนกินได้อ่ะต่อมามาดูของขวัญคุณย่านะคะ ที่ไอได้มาตรงนี้คือเป็นอะไรที่ไอดีใจมาก มันเป็นงาน handmade อะค่ะทุกคน handmade นี่ ไอจำไม่ได้ไอถามคุณย่าว่ามาจากฝั่งคุณยายของพี่ขุนหรือคุณย่าของพี่ขุนคุณย่าแม่ย่าไออะตอบไอแล้ววันนี้ไอลืม เนี่ย มันจะมีรอยเปื้อนอยู่นิดหน่อยตามที่ไอได้เปิดดูนะคะ มีรอยเปื้อนอยู่ฝั่งหนึ่งนี่ทุกคนมันมีรอยเปื้อนอยู่ฝั่งหนึ่งแต่ว่ามันมันมีคุณค่าทางจิตใจมากที่เราจะเก็บไว้ ใช้นะคะ มันไม่ได้มีปัญหาเลยเนี่ยเขาเก็บไว้อย่างดีนะคะ คุณย่าเขารีดไว้อย่างดีเลย แล้วนี่คือเป็นงานปักด้วยมือนะคะ เป็นงานปักที่ไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคน เป็นฝั่งคุณย่าหรือคุณยายที่เป็นคนทำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนคือไอแบบ เปิดออกมาแล้วแบบโอ้ไอแบบดีใจมากนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอเป็นคนชอบพวก ไอเป็นคนชอบของแบบนี้ชอบผ้าชอบถ้วยชอบจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเออแล้วคราวนี้พอเราได้มาเป็นของขวัญเราก็มีความรู้สึกว่า นอกจากความสวยงาม แล้วนะคะ ความสวยงามความ ความละเอียดของงานแล้วเรา เรายังมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะ เราได้ของเก่าของ คุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยของพี่ขุนนะคะ ไอบอกตรงว่าทางครอบครัวไอที่เมืองไทยอะเราไม่มีของเก่าแบบนี้เก็บเลยนะคะ ของเก่าที่มีก็อาจจะเป็นรูปภาพเก่าๆสมัยเรา ยังเด็กนะคะ อาจจะเป็นพระ เหรียญต่างๆที่คุณพ่อไอเก็บไว้สมัยไปทำงานไปรบที่เมืองลาวสมัยท่านยังหนุ่มๆพ่อก็อาจจะเก็บไว้นะคะเป็นเป็นเหรียญเป็นพระอะไรเงี้ยค่ะทุกคนอันนั้นคือของเก่าที่สุดและที่ไอมีฝั่งพ่อแม่ฝั่งพ่อแม่ไอนะแต่ฝั่งฝั่งของพี่ขุนเนี่ยเขาจะเก็บของพวกนี้ค่ะของที่ ของเป็นของที่ใช้ในครัวเรือนของในบ้านเป็น handmade อะไรเงี้ยค่ะมันมีคุณค่าจริงๆจริงๆนะคะ นี่คือข้อดี ของทางคนฝั่งตะวันตกที่เขาจะเก็บของเก่ารุ่นปู่รุ่นย่าเก็บตกทอดมาถึงสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะคะ พวกตู้เอยโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้อะไรต่างๆนะคะจากฝั่งคุณยายของพี่ขุนเนี่ยจะอยู่ที่บ้านพี่ชายเยอะเลยเมื่อวานไปกินข้าวบ้านพี่ชายก็เอ่อ เห็นนะคะมีอะไรอีกเนี่ยนะคะ ตัวนี้ขนาดเทียนนะคะ เทียนคุณย่าก็เอาให้ค่ะ <laughs> มีอะไรอีกทุกคนเดี๋ยวนะ อ่า แล้วก็จะมีผ้าค่ะ ตัวนี้ไอคิดว่าน่าจะเป็นไอไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าปูโต๊ะหรือผ้าหรือผ้าเช็ดมือนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีที่แขวนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นทอมือนะคะ แต่อันนี้ไอคิดว่าน่าจะมาจากฝั่งคุณย่าของพี่ขุนหรือเปล่า เหมือนอาจจะคุ้นๆอยู่นะคะอันนี้เป็นผ้าทอมือนะคะทอมือแล้วก็ คือเหมือนเขาทอกันเองอะค่ะทอทอแล้วเขาก็จะ ตัดออกมาเย็บนะคะตัดแล้วก็เย็บขอบเอาไว้ไอคิดว่าน่าจะเป็นผ้าเช็ดมือค่ะเพราะว่ามันมีที่แขวนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่คือของเก่าแก่มากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าผ่านมาสี่สิบห้าสิบปีได้อะคิดว่านะคะไอก็จะเก็บรักษาไว้นะคะ ก็เอาไว้ใช้อะค่ะทุกคนนี่คุณย่าเขาก็ เก็บไว้นะคะเขาก็เหมือนเขาก็ได้รับมาอีกทีหนึ่งเขาก็จะเก็บไว้เราก็เขาก็แจกจ่ายให้เราแล้วก็มาเก็บไว้ต่อนะคะ เออก็หมดแล้วนะคะก็ตัวนี้ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นถุง ของอะไรของพี่ขุนก็ไม่รู้แล้วก็ไอได้ของขวัญจากพี่ขุนอีกชิ้นหนึ่งจริงๆพี่ขุนเขาซื้อของคริสต์มาสให้ไอเยอะเหมือนกันเอ่อซื้อเครื่องเครื่องปั่นด้วยนะคะ แต่ว่าอันนั้นคือไอบอกว่าขอใช้เลย <laughs> ซื้อซื้อแล้วก็ใช้เลยอันนั้นพี่ขุนเขาก็ซื้อให้แล้วก็เขาก็ซื้ออันนี้ให้อีกนะคะ นี่มันเป็นกำไลข้อมือค่ะ มันไม่ใช่ทองแท้นะทุกคนมันเป็นเพียงเครื่องประดับ คือไอดีใจนะที่เขาซื้อให้แต่ว่าไอแค่มองว่า ไอจะใส่ไปไหนทุกคนเพราะเพราะว่ากำไลข้อมืออย่างเงี้ยมันมันมันต้องใส่แบบเหมือนใส่ไปงงไปงานปาต้งปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหรือใส่แบบว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าตามเสื้อผ้าที่ไอใส่อยู่ณปัจจุบันนี้ตะอยู่บ้านอยู่อะไรไอจะใส่เสื้อผ้าแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตของไอนะคะใส่แบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่เหมาะกับกำไลข้อมืออย่างนี้นะคะถึงแม้ว่ากำไลมันอาจจะไม่ได้แพงนะ เนี่ยเนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยกำไล ก็อาจจะใส่แบบเวลาเข้าเมืองแต่งตัวชิคๆหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ ให้มันเข้าแต่ว่ามันก็ต้องมีเสื้อผ้าที่เหมาะกับ กำไลข้อมืออย่างนี้ ไอใส่ไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ขุนให้พี่ขุนออกมาช่วยใส่ทุกคน อ่ะมันก็ก็ยังหลวมอยู่
Very nice.
ไอก็บอกว่ามันสวย
Very elegant.
Thank you darling.
Yeah. Very elegant woman.
อืม
I buy every week.
Every week โอเค โอเคทุกคนมาต่อค่ะ เอ่อคือไอบอกแกว่า มันสวยแต่จะใส่ใส่แบบว่า เขาเรียกอะไรใส่แบบปัจจุบันทุกวันแบบไอจะใส่ไปทำงานแบบบูบูหมุนหมุนใส่ไม่ได้อะเพราะว่ามันมันมันไม่สะดวกอะทุกคนเออคือไอก็จะใส่แค่แบบเวลาไอไปในเมืองหรือว่าอาจจะมีแบบปาร์ตงปาร์ตี้อะไรเงี้ยอาจจะใส่นะคะทุกคนแล้วแล้วเออ คือด้วยความที่ เราเป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แต่งตัวนะเอาง่ายๆนะคะไม่ได้แบบเป็นคนแนวแฟชั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่ไอจะซื้อของเครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องดูถ้าไอซื้อเองไอก็ต้องดูว่าเฮ้ยอันนี้ไอใส่ได้ทุกวันไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไออะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ ไม่ชอบใส่ ตุ้มหูตุ้มหูหรือว่าสร้อยหรือว่าอะไรอ่ะไม่ชอบใส่นะคะอย่างพี่ขุนเขาจะชอบซื้อเครื่องประดับให้อย่างงี้งั้นเป็นสร้อยเป็นอะไรเงี้ยไอก็ไม่ใส่นะคะทุกอย่างก็เก็บไว้ในกล่องนะคะ แล้วมันก็จะมีสร้อยตัวหนึ่งเป็นสร้อยทองเส้นเล็กๆแล้วก็จะมีจี้เพชรเล็กๆทุกคนบางๆนะคะที่เขาซื้อให้ในวันครบรอบแต่งงานอะไรเงี้ยเมื่อหลายปีแล้วนะคะ ไอก็ คือนานๆจะใส่ปีสองปีปีสองปีจะเอามาใส่ทีนะคะจนแบบบางทีลืมว่าเก็บไว้ไหนอยู่ในกล่องอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตัวนั้นน่ะคือจะค่อนข้างมีราคานะคะ ซึ่งเราก็แบบกลัวว่าเออสมมติเราใส่ไปทำงานทุกวันเงี้ย มันจะเกี่ยวกับอะไรมันจะหลุดหายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือเป็นคนที่แบบ เป็นคน ไปไวมาไวเคลื่อนไหวร่างกาย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบไม่ใส่นะคะแต่ตัวนี้พี่ขุนเขาก็มองว่า ใส่ได้ทุกๆวัน อ่ะวันนี้ใส่ให้ทุกคนดูแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ ของทั้งหมดที่ได้มาช่วง เทศกาลคริสต์มาสก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ที่อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูไม่ได้เป็นของมีราคาค่างวดอะไร แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจค่ะทุกคนค่ะนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี มีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I love you I love you I love you ปึ้ง